สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ พาทุกคนมาซ่อม Welpro นะครับ ก็ตัวเครื่องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าตานะอ่ะเปิดดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่กล้าเสียบปลั๊กนะครับ เพราะว่าเปิดดูจาก ข้างนอกแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะ เราวัดที่หน้าตู้นะครับ เป็นไดโอดนะครับ วัดที่หน้าตู้เป็นไดโอด ลองดูนะ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ จะเราจะได้ยินเสียงดังปิ๊กหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ปิ๊กหนึ่งครั้งนะ เนี่ย อันนี้ก็คือมันไม่ช็อตอะไรนะครับ ถ้าเป็น โอห์มปี๊ดนะครับ โอห์มปี๊ดนะ ตั้งเป็นโอห์มปี๊ด นะครับ แล้วก็จับที่หน้าตู้ได้เลยนะครับ ถ้าช็อตมันก็จะ มันจะดังเลยนะครับ แต่เนี่ยมันจะขึ้นตัวเลขอยู่ อ่า มันจะขึ้นตัวเลขข้างหนึ่ง กับอีกข้างหนึ่งก็จะไม่ขึ้นอะไร ก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรช็อต นะครับ คราวนี้แต่ว่าผมก็ยังไม่เปิดนะครับ ยังยังไม่เสียบปลั๊กเปิด เราก็ต้องมาดูข้างในโดยรวมๆกันนะครับ อ่า มาดูด้านในครับ คราวนี้สิ่งที่เราเจอนะครับ เนี่ย สิ่งที่เจอคือมี capacitor ไอ้ตัวแดงๆเนี่ยครับ ไหม้ ไหม้เรียบร้อยนะครับ อาจจะเกิดจากการเสื่อมสภาพหรือการช็อตนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มี R R ที่ขา gate นะครับ ขา gate ตรงนี้ก็ไหม้ไป ตัวนี้ R ไหม้น่าจะไม่ได้มาจากจากตัวที่ตัวนี้ช็อตนะครับ น่าจะมาจากความร้อนของตรงนี้ที่มันเผาเข้ามานะครับ เป็นความร้อนเผาเข้ามา ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาทั้งหมดทำความสะอาดกันนะครับ อาบน้ำกันหน่อย เราก็ค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาก็พิจารณากันอีกสักรอบนึงก่อนนะครับ แกะมาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูส่วนประกอบทั่วๆไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สะอาดนะครับ อันนี้เรียกว่าค่อนข้างนะครับ มีความสะอาดค่อนข้างมากนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ชุด power supply นะครับ ชุด สามร้อย เนาะ ชุด C filter สามร้อย นะครับ อันนี้ก็ ชุด power board นะครับ ชุด control นะครับ อันนี้ก็แผงตั้ง แล้วก็ตัวที่ตัวที่มันเสียหายไปนะครับ ไม่แบน ก็เดี๋ยวพาไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำ ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูผลงานนะครับ อย่างนี้ก็น่าซ่อมหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จับอาบน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ชุด สามร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ชุด power board นะครับ ชุด control ด้วย ชุด power ด้วยอยู่ในตัวนะครับ ก็มี C สองตัวนะครับ ก็วางอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ระเบิดไปนะครับ ก็ผมก็เช็คเบื้องต้น R ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ R ตัวนี้ก็น่าจะไม่ขาด ไม่ได้เช็คแต่คงไม่ขาดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบบอร์ดกันก่อนนะครับ ตอนนี้นอกสถานที่ก็มี power supply ตัวนี้นะครับ เอามาด้วยถือติดมาด้วยนะครับ เพราะว่าคิดว่าจะได้ใช้ แต่ว่าไม่ได้หิ้ว scope มา ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ค เช็คในส่วน อ่า มิเตอร์ตัวนี้เอามิเตอร์เช็คได้นะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้ เราก็จะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามา แล้วก็ทดสอบรีเลย์ชุดนี้ด้วยนะครับ ด้วยไฟ ยี่สิบสี่ ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันหน่อยนะครับ ก็มา อ่า เบื้องต้นหน่อยนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามามาเจอนะครับ มาเจอคนที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยก่อนนะครับ เรามาทบทวนกันหน่อยนะครับ หลักการทำงานนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟเข้ามาเนี่ย ชุดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้านเรานะครับ ก็จากที่เราเปิดสวิตช์ปั๊บ ก็จะวิ่งมาในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็ line กับ neutral วิ่งเข้ามาในชุดนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะผ่านอ่า เอ็น ซี ที นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวต้านทานที่ปรับค่าตาม ตาม อ่า อุณหภูมินะครับ แล้วก็ผ่านชุด Degaussing นะครับ ตัว Degaussing เนี่ย ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ย มันก็จะตัดออกไปนะครับ ก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นหลักการถ้า ถ้าชุดนี้ตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่า รีเลย์เนี่ยก็จะทำงานต่อนะครับ แต่ว่าเขาก็จะต้องส่งไฟ ส่งไฟ สามร้อย โวลต์เนี่ยเข้ามาในชุดนี้นะครับ แต่ว่า สองร้อย โวลต์เนี่ยมันก็จะผ่านในส่วนของไดโอด bridge rectifier ซึ่งมันอยู่ในเครื่องนี้นะครับ อยู่ในเครื่องนี้นะ อยู่ในด้านนี้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เมื่อผ่านไดโอด bridge แล้วเนี่ย เขาก็จะได้เป็นไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ มาเก็บที่ตัวเก็บประจุของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งผ่านจุดนี้ขึ้นมานะครับ connector ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ผ่านตัวนี้นะ ผ่านมาเสร็จก็จะเข้ามาในส่วนของตัวนี้นะครับ สามร้อย โวลต์เนี่ยเข้ามาในบอร์ดนี้ก่อน แล้วก็จะเจอ ไอ ซี สองตัวที่มีปัญหานี่แหละครับ ไอ ซี ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ coupling สัญญาณนะครับ หรือว่าส่งถ่าย พวกไฟพวกสัญญาณต่างๆนะครับ ก็เคยเจอนะครับ เคยเจอไอ้ตัวตัวนี้ไหม้ไป เปลี่ยนก็จบนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจจะเปลี่ยนแล้วจบไหม ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ พอไฟ สามร้อย เนี่ยมันวิ่งเข้ามาที่ที่ที่บอร์ดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ วิ่งมาเสร็จก็จะเจอชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ เขาจะผลิตไฟกระแสตรงออก ยี่สิบสี่ โวลต์ เอาไฟ สามร้อย โวลต์นี่แหละ สามร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ มาจากนั้น จากนั้นก็จะออกมาที่ไดโอดสองตัวนี้ ไอ้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไฟชุดที่อยู่ในชุด power board ตัวนี้ ก็จะทำไฟชุดหลักออกมาแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้นเองนะครับ จาก ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยเขาก็จะส่งมาที่ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ก็จะส่งมาเลี้ยงที่แผงตั้ง หรืออาจจะเป็น เจ็ดแปดหนึ่งห้า นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ ก็จะส่งมาเลี้ยงที่แผงตั้ง แผงตั้งก็อีกส่วนหนึ่งก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะส่งมาเลี้ยงชุดนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับ แต่จาก ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้เมื่อ switching ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งไฟออกมาที่สองขั้วนี้ไฟบวกไฟลบนะครับ ก็อันนี้ยังไม่รู้ว่าขั้วไหนบวกลบนะ ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้จะส่งลงมาตามสายนะครับ ตามสาย ตามสายเส้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเสียบเข้าตรงนี้ อ่า เสียบเข้าด้านนี้นะ พอเสียบเสร็จ ยี่สิบสี่ โวลต์นี่ก็จะมาเปิดรีเลย์ครับ เปิดรีเลย์เพื่อ เพื่อให้ line และ neutral เนี่ย เขาอาจจะตัด line หรือตัด neutral นะครับ เพื่อให้ line และ neutral เนี่ยมันต่อกัน ต่อกันตรงนี้นะครับ เขาอาจจะตัดไลน์นะครับ ก็ให้ไลน์มันต่อกัน พอต่อเสร็จเนี่ยไฟมันก็จะสมบูรณ์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นพัดลมก็จะทำงาน ตรงนี้เป็นพัดลม อ่า เดี๋ยวผมก็จะพาทดสอบ เอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ป้อนตรงนี้ รีเลย์จะทำงานไหมนะครับ ถ้ารีเลย์ไม่ทำงานนะครับ ถ้ารีเลย์ไม่ทำงานเนี่ย มันจะเปิดได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัดไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าชุด power board ชุดเนี้ย ชุดนี้นะครับ ชุดเนี่ย ชุด MOSFET หรือ IGBT ตัวเนี้ย มันจะกินไฟ มันก็จะทำงานเต็มที่ มันก็จะกินไฟที่ capacitor ตัวนี้ กินจนหมด พอหมดเสร็จมันก็ มันก็หยุด เครื่องมันก็ดับเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่ารีเลย์มันไม่ทำงาน ประมาณนี้นะครับ อันนี้หลักการเขานะ อ่า ต่อมาผมก็จะเช็ค เช็คไฟนะครับ เช็คไฟว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงเนี้ย มันจ่ายลงไปตรงไหน เราก็สังเกตที่ขั้วนี้ครับ ขั้วไดโอดนะ ไดโอดเนี่ย ตรงนี้จะเป็นขั้วบวก เดี๋ยวผมเขียนปากกาไว้นะครับ เนี่ย อันนี้ขั้วบวก ขั้วบวกเลยนะครับ จาก switching ออกมาเนี่ย ก็จะออกมาเป็นขั้วบวก ก็จะลงผ่านสองตัวนี้ สองตัวนี้ตัวไหนเราไม่รู้นะครับ เราก็ใช้มิเตอร์เช็คดูเพื่อความแน่ใจนะครับ ก็ตั้งโอห์มปี๊ดธรรมดาเรานี่แหละนะครับ ตั้งเลยนะ เนี่ยตัวนี้นะครับ เสียงดังปี๊ดนะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์ก็ อาร์ คูณหนึ่งเท่านั้นเอง มิเตอร์ดิจิตอลนะ มิเตอร์มัลติมิเตอร์นะครับ ก็เช็คเลยครับ อันนี้มันเป็นขั้วบวก แตะตัวไหนมันก็จะ ถ้าตังตัวนั้นก็เป็นขั้วบวกนะครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ถ้าแตะอีกขั้วถ้าดังก็แสดงว่าช็อต อันนี้ขั้วลบครับ นี่ขั้วลบนะ นี่ขั้วบวกนะครับ อ่า ได้แล้ว อันนี้เราก็ ใช้ปากกา mark ไว้เลยครับ ขั้วบวกนะ ถ้าเราจ่ายตรงนี้ปั๊บ บอร์ดด้านนี้ก็จะทำงาน เราก็มาเช็คพันตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆเช็คที่บอร์ด อ่า บอร์ด บอร์ดล่างก่อน บอร์ดล่างตัวนี้นะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่า ปัญหานิดๆนะครับ มันเสียบตรงนี้อ่าเราเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเสียบตรงนี้ อันไหนเราเป็นบวกอันไหนเป็นลบ อย่า อย่าอย่าดูที่สายนะครับ สายสีแดงนี่มันอาจจะไม่ใช่บวกนะครับสายสีดำอาจจะเป็นบวกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูที่จุกนี้นะครับเนี่ย connector ตัวนี้นะ connector ตัวนี้ก็คือสายเส้นเดียวกันที่มันวิ่งลงมาวิ่งลงมาด้านนี้นะครับวิ่งขึ้นมาก็จะเป็นสายด้านนี้สายตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราดูที่ ที่ขั้วที่ขั้วของตัวนี้นะครับที่ขั้วตรงนี้นะ ดูตัวนี้นะครับขั้วของตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะหันมาด้านนี้ เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้พอดีบอร์ดมันไม่ได้อยู่ใน ปกติของเขา สีดำเป็นบวกครับ สีดำเป็นบวกนะเราดูตรงนี้เลยสีดำเป็นบวก เพราะฉะนั้น อ่าถอดออกนะครับสีดำเป็นบวกนะ ปรับลงมา เพราะฉะนั้นสีดำเป็นบวกต้องเอาไฟบวกป้อนเข้าตรงนี้โอเคนะครับผมก็จะป้อนนะ อ่ายี่สิบสี่โวลต์นะสีดำเป็นบวกดำตรงนี้นะไอ้นี้ดำของผมมันเป็นลบตรงนี้นะ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าผมป้อนไฟยี่สิบสี่นะครับ เปิดแล้วนะ ก็ฟังเสียงรีเลย์ครับอันนี้เป็นบวกนะ เนี่ยครับ แสดงว่ารีเลย์ทำงานได้นะครับหนึ่งรีเลย์ไม่เสียชุดชุด soft start ของรีเลย์เนี่ยไม่เสียนะครับ เนี่ย ก็ทำงานเรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาชุดนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนพัดลมครับส่วนพัดลมเนี่ยพัดลมมันมาจากตรงนี้นะครับ อ่าลองเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลยนะครับ พัดลมติดไหม พัดลมไม่ติดไม่หมุนพัดลมเสียไหมพัดลมไม่เสียนะครับ อ่าเราก็ต้อง ไล่วงจรครับทำไมเป็นอย่างนั้นอ่าเอาออกนะ เราดูที่พัดลมนะครับ พัดลมขั้วนี้นะครับเนี่ยขั้วนี้เพื่อนจะเห็นนะ พัดลมมันใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ มันใช้ไฟจากตรงนี้ตัดต่อมาแล้วก็พัดลมก็จะหมุนด้วยเพราะฉะนั้นพัดลมบางบางตัวบางรุ่นเนี่ยมันก็จะใช้ไฟสองร้อยยี่สิบบางตัวมันก็ใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องไล่วงจรดูนะครับ ตัวนี้นะเนี่ยไฟสองร้อยมันเข้าตรงนี้ครับเข้าตรงไดโอดบิดตรงนี้ก็จะต่อไปที่ไดโอดบิด เนี่ยไดโอดบิดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นน่าจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยไดโอดบิดอยู่ตรงนี้ ด้านนี้ครับเนี่ยขั้วไดโอดบิดนะครับ ก็โอเคตัว อ่าชุดสามร้อยเนี่ยใช้งานได้นะครับ น่าจะใช้งานได้น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาเราก็มาเช็คชุด ชุด power board กันนะครับ ชุดนี้นะ เช็คชุดนี้นะครับ มันมีทั้งตัว power มีทั้งตัว control นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจะเข้าใจกันนะครับ เอาอย่างนี้แหละ หรือจะเรียกแผงบนก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตอนนี้ จ่ายไฟเข้ามาที่ขั้วบวกที่เราเช็คกันไว้เบื้องต้นนะครับขั้วบวกตรงนี้ขั้วลบอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นขั้วเดียวกันนะครับ มันเป็นลงลงลบนะครับ เราก็เช็คที่ปิดปิดดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเช็คให้เพื่อนๆดูนะ เพราะบางคนสงสัยว่าเอาไฟยี่สิบสี่เนี่ยเข้าตรงไหนนะครับ ไฟยี่สิบสี่เข้าตรงนี้เลยนะครับ ไฟยี่สิบสี่เนี่ยจะออกจากหัวไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วมันก็อยู่ที่แดงๆที่ผมต่อตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดเดียวกัน เนี่ยครับ อาจจะเช็คได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าปริ้นมันเคลือบมานะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วยี่สิบสี่เนี่ยจะลงไปเปิดรีเลย์อย่างที่อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นนะครับ จากยี่สิบสี่ตัวนี้ก็จะมาที่ที่ ไอ ซี ตัวนี้ อันนี้อาจจะเป็น เจ็ดแปดหนึ่งสอง เจ็ดแปดหนึ่งห้า นะครับ ขาแรกนะอยู่ตรงนี้ มันจะเข้าขาที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ด้านนี้นะ ขูดๆหน่อยนะครับ ส่วน ground นะครับ ground เนี่ยก็จะมาที่ตัวถังตัวนี้ตัวเดียวกัน ตัวนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เราเช็คในเบื้องต้นแล้ว ต่อมาหลักการของเขานะครับ หลักการของเขาก็คือว่า ถ้า ไอ เอฟ ชุดนี้ เขาใช้ไฟยี่สิบสี่เลี้ยง ไฟยี่สิบสี่เลี้ยงตรงนี้นะครับ ถ้า ไอ เอฟ มันทำงานได้ ทำงานได้ก็คือว่ามันจะมีพันออกมาที่ ไอ เอฟ ตัวนี้ สี่ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแตะตรงนี้ เราจะต้องวัดที่หลังตรงนี้ มันจะได้อยู่ครึ่งหนึ่งของของแรงจ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้จ่ายมา ยี่สิบสี่ ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สิบสอง เราอาจจะวัดได้สัก สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้ สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ครึ่งมากนะครับ เกินเกินมานิดๆ แต่ถ้า ไอ เอฟ ตัวนี้ได้ สิบห้า โวลต์ครับ มีไฟเลี้ยง สิบห้า โวลต์ บางบ่อมี สิบห้า โวลต์ มันครึ่งหนึ่ง สิบห้า โวลต์ ก็อยู่ที่ประมาณ แปด โวลต์ อันนี้คือหลักการนะครับ เราเช็ค เราเช็คแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเราไม่ต้องใช้ scope เช็คก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะ เลยนะครับ ต่อไฟนะ พอต่อไฟเสร็จ สังเกตที่ที่ แอล อี ดี ตัวนี้จะติดนะครับ อ่า เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ติดเรียบร้อยนะครับ ติดแล้วนะ ตอนนี้ไฟยี่สิบสี่เข้าจุดนี้นะครับ อ่า จุดนี้นะ เข้ายี่สิบสี่นะครับ ground ผมก็เอามิเตอร์แตะตรงนี้ได้นะครับ แตะตรงนี้ได้เลยนะ จากนั้นแตะที่หลัง ไอ เอฟ ครับ ไอ เอฟ จะได้ไปอยู่ที่ประมาณ สิบสาม โวลต์ สิบสาม สิบสี่ โวลต์ ก็ ไฟมันเข้าครึ่งหนึ่ง อ่า ไฟมันเข้า ยี่สิบสี่ มันต้องออกประมาณครึ่งหนึ่งครับ โดยหลักการประมาณนี้ ประมาณ สิบสอง โวลต์ ถึง สิบห้า โวลต์ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ปกตินะ มันต้องออกทั้งสี่ตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ไอ เอฟ ทำงานนะครับ ก็คือบอร์ดแผงตั้งตรงนี้มีพันมีอะไรออก อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหลักการนะครับ เราก็เช็คแบบนี้ ถ้าบางเครื่องเช็คได้แปดโวลต์ แปดโวลต์ก็แสดงว่าไฟมันเลี้ยง สิบห้า โวลต์ครับ เราก็ต้อง เราต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันบาง บางบอร์ดนะครับ บางบอร์ดมันจะ มันจะเลี้ยง สิบห้า โวลต์ บางบอร์ดมันก็เอา สิบสี่ โวลต์เลี้ยง อ่า เอา ยี่สิบสี่ โวลต์เลี้ยงเลย อันนี้เรียบร้อยครับ ในส่วนนี้ทำงานได้วิ่งจนมาถึงบอร์ดตรงนี้ น่าจะเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าออกจากชุดนี้ ชุดนี้จะเสียไหมเราไม่รู้นะครับ เนี่ย เราจะเสียไหมเราก็ไม่รู้ตรงนี้ พวกนี้จะเสียไม่เสียไม่รู้นะครับ เราก็ต้องมาเช็คพันแต่ละตัวนะครับ วัดโวลต์เข้าไปให้มันได้โวลต์ครบทุกโวลต์นะครับ ก็ลองดูครับ มันจะได้ไหม ที่แน่นอนมันจะต้องใช้ scope นะครับ อ่า ผมจะวัดเป็น เดี๋ยวนะ มิเตอร์นี่มันมีปัญหามากเลย มันสะท้อนแสง ผมจะวัดเป็น เอ ซี ครับคราวนี้ เพราะว่าผ่านจากตรงนี้มามันเป็น เอ ซี แล้วนะครับ มันก็จะวัดไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะลองวัดทั้ง เอ ซี ดี ซี ดูนะครับ อ่า เปิดนะครับ เปิด สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะ ไฟติดปกติ ก็วัดคร่อมเข้าไปที่ขาเกตขาเดนนี่แหละครับ มาลองดูนะ จะได้ไม่ได้ เอ ซี มันอยู่ที่ประมาณ สิบหก โวลต์ เอ ซี นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจมันได้ไม่ได้ ก็วัดให้เพื่อนๆดูตามนี้ เนี่ย อ่า อันนี้ได้ ห้า โวลต์ครับ ไอ้เมื่อกี้ได้ สิบหก โวลต์นี่มันคืออะไรไม่แน่ใจนะ เนี่ย มันจะมีฝั่ง ฝั่งความถี่สูงความถี่ต่ำนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ก็กินไป สิบแปด เลยนะครับ อ่า อันนี้ ห้า นะครับ ก็สรุปแล้วมันวัดไม่ค่อยได้รู้เรื่องนะครับ ก็จะไม่แน่ อ่า มันจะไม่แน่นอนเท่ากับใช้สโคปนะครับ อ่า นี่ สี่จุดเจ็ด กระแสตรงนะ ตัวนี้ก็วัดไม่ได้ด้วย อ่า สี่จุดเจ็ด นะครับ วัดแล้วแรงดันมันต้องออกเท่าๆกันโดยประมาณนั้นนะครับ อ่า สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ ตัวนี้ได้ไหม ด้านนี้ ด้านนี้ จับยากด้วยครับ อ่ะ โดยประมาณนี้ คือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันคงไม่ ไม่ระเบิดมาถึงด้านนี้นะครับ คงไม่มีปัญหาอะไร